แม่ หนูจะบวช มาลาแม่จะไปบวช แม่ หนูจะบวชให้แม่ แบบที่แม่ขอไว้
แม่ดีใจนะที่แกจะบวช แม่ไม่ได้เห็นวันแกบวชแล้วนะสิ
แม่ต้องเห็นสิแม่ แม่ต้องอยู่ อีกนาน แม่อย่าไปคิดมากถึงวันบวช เดี๋ยวจะพาแม่ไปด้วย
พี่แล้วแม่เขาจะไหวหรือเปล่า
แม่กลัวแม่ไม่ไหวนะ
แม่ แม่อย่าพูดอย่างนี้สิแม่ เนี่ยเดี๋ยววันเนี้ย แม่ก็ ปลงผมให้หนูก่อน ก็ แล้ววันบวชแม่เข้าไป ไป ไปอีกรอบหนึ่งนะแม่นะ
ถ้าแม่ไม่อยู่แล้วอะ แกก็ดูแลตัวเองให้ดีนะ
แม่อย่าพูดอย่างนี้ดิแม่
แม่ทำใจดีๆ ยังไม่เป็นอะไรหรอก
แม่อยู่อีกนาน หมอยังบอกแม่แข็งแรงอยู่เลย
แม่รู้ตัวเองดี หมอเขาบอก ว่าไม่เกินเจ็ดวัน
โอ้แม่
แม่อย่าคิดมาก
หมอเขาก็แค่พูดไปอย่างนั้นแหละแม่ แม่อย่าคิดมากเห็นไหม
กำลังใจอยู่ที่นี่นะแม่นะ
ยังไงแกก็ดูแลตัวเองให้ดีนะถ้าแม่ไม่อยู่แล้ว
แม่ไม่ต้องห่วง
แม่ต้องอยู่กับหนูสิแม่ แม่อย่าพูดอะไรอย่างนี้มันไม่ดีนะแม่
พี่
เดี๋ยว หนูจะบวชให้แม่แล้ว
แม่ดีใจที่เห็นแกใส่ชุดจะบวช
นะ
แม่ดีใจจริงๆแม่ก็อยากจะอยู่นะ
อืมแม่ต้องอยู่
ดูแล้วแม่ไม่ไหวจริงๆ
แม่ต้องสู้ๆนะแม่นะ
แม่ ใช่แม่ กำลังใจตั้งเยอะแยะแม่
อดทนนะแม่นะ อีกนิด
แม่ต้องสู้ หมอเขาพูดไปเขาก็ เขาพูดไปอย่างนั้นแหละแต่จริงๆอยู่ได้อีกอีกนานแม่ แม่อย่าไปฟังคนอื่นแม่ หนูรู้ว่าแม่แข็งแรงแม่เข้มแข็ง
แม่ห่วงแก แม่ห่วงแกตอนแม่ไม่อยู่แล้วแกจะเป็นยังไงแกต้องรักษาตัวกันเองให้ดีนะลูกนะ
แม่ไม่ต้องห่วงนะ
แม่ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงอะไรนะแม่นะ
เออ
เดี๋ยววันบวชเดี๋ยวก็จะ มารับแม่ ไปงานด้วยไปงานบวชหนูนะแม่นะ แม่ต้องเข้มแข็งนะแม่นะ
แม่ต้อง จับชายผ้าเหลืองนะแม่นะ แม่จะได้บุญเราจะได้บุญไปด้วยกันนะแม่นะ
นะแม่นะ
อดทนนะแม่นะ
ฉันอยากอยู่ต่อ ฉันอยากอยู่กับแกฉันรักแก ฉันอยากอยู่กับแก
อืม รักแม่เหมือนกันแม่ แม่ไม่อย่าร้องสิแม่
แม่ อย่าร้องนะแม่นะ
ฮะ
แกสัญญากับฉัน แกจะคิดถึงฉันบ้างนะ
โอ้คิดถึงแม่ตลอดอยู่แล้วแม่ แม่อย่า
โอ้
แม่อย่าพูดอย่างนี้นะแม่อยู่อีกนาน นะแม่นะ หนูก็มาลาบวชกับแม่เนี่ยไง แม่ได้เห็นชายผ้าเหลืองแล้ว แต่ที่แม่หวังไว้อะแม่นะ ที่แม่อยากเห็นมาตลอดนะแม่นะ แม่ไม่ต้องร้องแม่
แม่ไม่ต้องร้องนะ
แม่ไม่ต้องร้องนะแม่นะ
ใจเย็นๆนะแม่นะ พี่เขามาแล้วเขามาลาบวชแม่
นะแม่
ทำจิตใจให้สบายนะแม่นะ
โอ้ฉันมองเห็นแกสว่างดีจังเลยแกใส่ชุดนี้แล้ว เหมือนสว่างสวัยจริงๆเลย
หนูทำเพื่อแม่เลยนะแม่นะ หนูจะบวชให้แม่
เออกลับได้นะลูกยังไงก็ให้แม่ได้เกาะผ้าเหลืองนะ
พี่ ไปเอากรรไกร มาให้แม่ปลงผมพี่ก่อนดีกว่า ไปนะพี่นะ